สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้มาดูมาตรฐานปราบโจรห้าแต้มตัดข้างนะครับ มาตรฐานปราบโจรห้าแต้มตัดข้างบันทึกย้อนหลังจากการเล่นโหมดเก็บคะแนนแล้วก็มาทำแยกต่างๆให้ชมนะครับ เราขึ้นไปนี่คู่แข่งมานี่เราขึ้นไปนี่คู่แข่งเบิ้ลมานี่ เพื่อต่อเราเข้ากินเข้ามานี่ อ่านะครับเราก็ขึ้นไปนี่เขาก็ขึ้นมาเข้าฮอตเราก็ต่อไว้ นะครับทีนี้เขาขึ้น ต่อไปนี่ อ่าทีนี้เราก็เบียดไปทางนี้คู่แข่งมานี่นะครับ อ่าเราก็เลยต่อไว้ คู่แข่งขึ้นมานี่นะครับเราไปนี่เพื่อไปต่อเข้าฮอตเขาก็เลยหลบ เราไปนี่นะครับ ขึ้นนี่มานี่เราเข้านี่คู่แข่งมานี่นะครับ คู่แข่งมาทางนี้ คู่แข่งมานี่ปุ๊บเราผมจังหวะนั้นผมไล่กินนะครับคู่แข่งก็เลยมานี่ ผมก็เลยมาไล่กินตรงนี้ถ้าคู่แข่งมานี่นะครับถ้าคู่แข่งเข้าฮอตตัวนี้ให้เราเข้านี่นะครับ อ่าอันนี้เราชนะเลยนะครับอันนี้เราชนะเลยแต่ถ้าคู่แข่ง เดินเข้านี่ จังหวะนั้นก็คือคู่แข่งเดินเข้านี่นะครับผมก็เลยต่อนี่ คู่แข่งมานี่ปุ๊บไปนี่มานี่ปุ๊บ ผมไปนี่นะครับ คู่แข่งก็เลยเดินให้กินก็เลยยอมแพ้ไปนะครับในเกมนั้นนะทีนี้ผมจะมาอธิบายแยกอื่นๆนะครับอธิบายแยกอื่นๆบ้าง ขึ้นมานี่ ทีนี้ผมต่อไว้ นะครับเข้ามานี่ไม่ใช่สิเข้ามานี่ก่อนผมไปนี่เขาหลบมานี่นะครับผมไปนี่เขามานี่ผมไปนี่ เขามานี่ผมไปนี่ทีนี้สมมติว่าเขาเขาไม่มานี่ สมมติว่าเขามานี่ เราก็จะมาไล่ตัวนี้นะครับไล่ตัวนี้ เขาเดินให้กินไม่ได้ แพ้อยู่แล้วนะครับถ้าเขามานี่ปุ๊บให้เราเข้านี่ ถ้าเขายื่นให้กินอย่างนี้ ให้เราเลือกกินทางนี้นะครับ เขาเข้านี่ปุ๊บเราดึงมานี่เพื่อฆ่าฮอตคือถ้าเขาอย่างนี้เราก็ ต่อสองไปเลย อย่างนี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเขาเดินอยู่อย่างนี้เขาก็โดนฆ่า อันนี้ก็แพ้อยู่แล้วเนาะหรือ เขามานี่เขาก็โดนต่อสอง อ่าอันนี้ก็จะแพ้เราไปนะครับ เขาก็ต้องหนีมานี่เราก็ไปขู่ไว้ตรงนี้เพื่อฆ่าฮอตซึ่งเขาหนีไม่ออกนะครับกลับมาตรงนี้ก็โดนฆ่า อ่ากลับมาตรงนี้ก็โดนฆ่า กลับมาทางนี้ก็ โดนฆ่าเหมือนเดิมก็แพ้นะครับแต้มนี้ก็จะแพ้ถ้าเกิดว่าเขาเดิน กรณีที่เดินตัวนี้มานี่แล้วเราจะเข้ามานี่นะครับทีนี้สมมติว่าเขาไม่เดินถ้าเขามานี่ล่ะ ให้เราต่อตัวนี้นะครับ หวัดเสียวนิดหน่อยแต่ก็ชนะนะครับไปนี่ อ่าตัวนี้ เขาเดินมานี่ เขาจะเดินมาไหนก็ช่างแพ้เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ทันนะครับมานี่ก็ทันนี่ เหมือนเดิมชนะหรือ หรือคุณจะมานี่ผมนี่มานี่ ผมก็มาขึงไว้เหมือนเดิม ก็ชนะเหมือนเดิมนะครับแต้มนี้เราก็จะชนะไปนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่ง มานี่ หนี มานี่ไป มานี่ไปนี่ เสร็จแล้วเขาไม่ลงมานี่ เขา มานี่ อ่าทีนี้ เมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาสามมาเจ็ดใช่ไหมทีนี้สามมาแปด เราก็ต่อแบบนี้ อันนี้ยิ่งชนะสวยงามนะครับหนึ่ง สอง สามอันนี้ก็จะชนะไปนะครับผม